ค่ะกับสวัสดีค่ะลุงอ้วนค่ะ
เออสวัสดี
ค่ะกราบสวัสดีค่ะลุงอ้วนค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงอ้วนเนาะค่ะลุงอ้วนนี่เพิ่นฝันว่าได้ไปเอาเลขในหน่วยบักแตงเพิ่นว่าค่ะ ค่ะเรื่องราวความฝันของลุงอ้วนเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังไดก็ฟังเอานำกันค่ะเป็นจังไดลุงอ้วนฝันจังไดค่ะ
ฝันคือยังไปธุระไปยังนี่ไปไปหาเล่นหาธุระนี่ละไปได้ยินว่าถ้าเขาสู้กันว่าเนี่ยพ่อจ้อยไปเอาเลขว่าซั่น
ค่ะ
สิพากันไปเอาเลขไปขอเลขนำพ่อเนี่ยพ่อจ้อยว่าซั่น
ค่ะ
ซุมเขาโสกันอยู่หั่นละ
ค่ะ
อืม
ข้อยได้ยินก็เลยไปก่อนเลย ไปก่อนไปเพิ่นกำลังตั้งคู่ตั้งค่ายตั้งขัดดอกไม้อยู่ที่แก้อันบนแก้อันเสียเคราะห์
ค่ะ
เพราะเพิ่นไปเอาเลขนำบักแตง
อืม
บักแตงมันเป็นน้ำไหลออกมาว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
มันละเป็นน้ำไหลจนๆนั่นบักแตงยังไดยังเป็นจังซั่นว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นกำลังสิแก้เสียเคราะห์ห้วยงั้นเป็นน้ำมันก็ได้เลขบ่ล่ะว่าซั่นเลยถามเว้าเพิ่นถามเพิ่นเพิ่นว่าก็เลยเพิ่นว่าไปซอกมึงที่ล่ะว่าซั่นอันนี้ว่าซั่นอยู่ในหั่นว่าซั่นอยู่ในอันเป็นบักกะตาใหญ่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมไปซองมึงรู้ล่ะว่าซั่นอยู่ในหั่นล่ะว่าซั่น
บักแตงอยู่ในกระตา
เออ
อ๋อ
มีจักหน่วยลูก
ตอน หน่วยเดียว
ค่ะ
เพิ่นว่าไปซองมึงดูว่าซั่นก็เลยไปซองเบิ่งซองเบิ่งโอ้ว่ามันคือมีเลขสี่ตัวว่ะ
ค่ะ
ก็เลย
เห็นเลขสี่เลยบ่ค่ะ
ฮะ
สี่ตัวเลยบ่
เออ
อ๋อ
สี่ตัวก็เลี้ยงกันไล่ซ้ายอยู่ทีละ
ค่ะ
บักแตงจริงสีหน่วยสีเหลืองเขียวน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เออก็เลยถามมันว่าห้วยเลขมันคือสี่ตัวหุ่นเฮ็ดจังไดเราซื้อจังไดเรา
ค่ะ
เพิ่นว่าจับใส่กันเอาที่เราย้ายใส่กันเอาที่เราว่าซั่น
อืม
เพิ่นให้ย้ายใส่กัน
เออเพิ่นว่าจั่งซี้
จับใส่กันย้ายใส่กัน
เออ
เลขอยู่ในหน่วยบักแตงนั่นเพิ่นตีราคาขายบ่ค่ะหรือว่าเห็นซื่อๆเพิ่นไปเอามาเนาะ
บ่แล้วเลขเพิ่นไปเอามา เออเพิ่นได้ตัวนั้น
ค่ะ
มันได้มาตัวนั้นละ
ค่ะ
ตัวเก้าศูนย์สองสาม
เก้าศูนย์สองสาม
เออ
เห็นเป็นโตสัตว์เจน
เห็นคักๆนี่แล้วโลด
สีใดคะลุง
จนจื้อได้มันก็สีบักแตงและสีเขียวๆเหลืองๆนี่ละ
สีทองๆแน่
เออ
อืม
โอ้ เพิ่นก่อนเพิ่นสิไปเอาเพิ่นทำพิธี
เหลืองๆเขียว
บ่เพิ่นเอามาแล้วบักแตงไหลเป็นน้ำออกมา
ค่ะ
ๆอ๋อ
เพิ่นก็บ่เคยเห็นบักแตงเป็นน้ำเพิ่นก็กำลังสิเฮ็ดวิธีเสียเคราะห์เสียหยังนะ
ค่ะ เสียเคราะห์ให้บักแตงนี่
ค่ะ
เออเพิ่นว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อเพิ่นว่า
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อันผู้ว่าเหย้าพอจ้อยนี่ก็หูเมื่อขึ้นก็จักเจ้าพอจ้อยไสแล้วบ่เคยรู้จักเพิ่นจักเทื่อ
ค่ะ
อ๋อ เห็นบักแตง
แต่ในในความฝันก็คือยังรู้จักเพิ่นนี่
ในความฝันนี่เหมือนคุ้นกัน
เออ
เอิ้นเพิ่นว่าเพิ่นเป็นพ่อพราหมณ์เสียเคราะห์บักแตงซะเนาะ
เป็นเพิ่นเป็นพระ
เพราะว่าเพิ่นทำพิธี
เพิ่นเป็นพระบ่ค่ะ
เพิ่นเป็นพระนี่
โอ้เป็นพระ
เป็นพระ ห่มเหลืองนี่
ห่มเหลืองเลย
เออ
โอ
อืม
้ เป็นพระ
พระเสียเคราะห์เนาะ
ค่ะ พระนี่บ่เคยเห็นบักแตงไหลคือน้ำก็เลยมาเสียเคราะห์
เออไปเอาเลขแล้วกลับมาวัดก็บ่แม่นวัดเป็นคือเรือนเป็นคือหยังเถียงไร่เถียงนานี่เพิ่นเฮ็ดอยู่เทิง
แต่ว่าหั้นมีพระนำ
กับเพิ่นนั่นล่ะพระเพิ่นนั่นล่ะโลด
พระ
อืม
ก็เพิ่นว่าแต่เกิดมาก็บ่ทันเห็นนั่นบักแตงเป็นน้ำไหลเป็นน้ำจังซี่ว่าซั่น
ค่ะ
เออไปอั่นเฮ็ดวิธีขอขอเลขนำเพิ่นล่ะเป็นน้ำไหลออกมาจุดๆว่าซั่นเพิ่นว่า
อื มค่ะ
ค่ะ
ไปขอเลขนำบักแตงแล้วกลายเป็นน้ำไหลออกมา
เออ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยสิแก้เสียเคราะห์เสียหยัง
ค่ะ
เพิ่นใส่แต่ผ้านี่ดอกกับนุ่งผ้าวัดนั่นล่ะผ้าเพิ่นน่ะ
เพิ่นใส่ผ้าเวียงเพิ่น
เออ
ค่ะก็ลุงอ้วนนี่บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อเนาะ
โว้ยบ่แล้วบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อแล้ว
กำลังฝันเห็น
กำลังฝันเห็นเป็นตัวเลขในบักแตงสัตว์เกงเกณฑ์เนาะ
อืมเออ
เก้าศูนย์สองสาม
ค่ะ
เออ
แต่ว่าเพิ่นว่าให้ย้ายใส่กัน
เพิ่นว่าถามเพิ่นห้วยซื้อจั่งใดล่ะสี่ตัวนี่ว่าซั่น
อืม
เพิ่นก็เลยว่าจับใส่อั่นย้ายใส่กระเดาติล่ะจับใส่กระเดาติล่ะว่าซั่น
ย้ายใส่กันเอา
ค่ะ
อืม
ให้ตัดเลนซะคันแม่นคนเราเนาะ
เออ
ค่ะ
ให้ตัดเลน
แต่ว่าให้ลุงอ้วนตัดนี่ลุงอ้วนสิตัดตัวใดลุง
มันก็สิสามตัวก็ตัดสามตัวหน้านี่แหล้ว
ตัดสามตัวหน้า
เออ
เก้าศูนย์สอง
เออ
แปลว่าเน้นเนาะ
ถ้าถ้าตัดตัวหลังกะศูนย์สองสาม
เท่านั้นแหละ
อืม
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 ค่ะ
ก็
ย้ายใส่กันก็สิเอาศูนย์ออกแน่เอาสองออกเอาสามเข้าใส่แทนสองก็
ก็ได้
เออก็ได้
เอาสามออกใหญ่
เก้าศูนย์สามเก้าศูนย์สองไปจังซี่แหละ
เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สอง เนาะ
เออ
อ๋อเพิ่นว่าให้ยับเนาะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
เก้าศูนย์สามเก้าศูนย์สอง
เก้า ศูนย์สาม เก้าศูนย์สอง ค่ะ
อืมค่ะค่ะ แต่ว่าลุงอ้วนเพิ่นก็จับโตเขาให้แล้วเนาะ
แม่น เพิ่นจับให้น่ะ
ค่ะ แต่ว่าท่านผู้ชมทางบ้านนี่ที่
จับเอาเองก็แล้วแต่เนาะ
ค่ะ
ค่ะแล้วแต่
สิจับ แตกต่างกับลุงอ้วนก็คอมเมนต์ใต้คลิป
ค่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ
เนาะเพื่อผู้อื่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของลุงอ้วนมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ลุง
บ่แหล้ว
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะลุงค่ะ
มาสรุปตัวเลขของลุงอ้วนเนาะค่ะ ตัวเลขของลุงอ้วนค่ะ เก้าศูนย์สองสามค่ะ เก้าศูนย์สองสามเนาะค่ะ ลุงอ้วนเพิ่นเห็นเลขในบักแตงเพิ่นกำลังสะเดาะเคราะห์ให้บักแตง พระอาจารย์เพิ่นเฮ็ดค่ะ ลุงอ้วนเห็นสี่ตัวถามพระอาจารย์ว่าซื้อจังไรสี่ตัวพระอาจารย์บอกว่าให้จับใส่กันเพิ่นว่าให้ตูดใส่กันเพิ่นว่าเนาะค่ะ ลุงอ้วนเพิ่นจับใส่กันค่ะ เก้าศูนย์สามเก้าศูนย์สองเนาะค่ะ เลขของลุงอ้วนเพิ่นจับใส่กันค่ะ วันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกโศกมันมันลำลำรวยรวยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของลุงอ้วนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ